ขนมปังทอดน้ำหรือซาลาเปาทอดน้ำสูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มไม่ต้องนวดแป้งด้วยนะคะ วิธีการทำ ใช้น้ำสะอาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เติมน้ำตาลทรายลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือ สิบสอง กรัม แล้วก็ยีสต์เศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนคนคนให้พอเข้ากัน ไม่จำเป็นที่จะต้องให้น้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนอกตู้เย็น นำชามผสมมาอีกหนึ่งใบ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวง เกลือ หนึ่งหยิบมือ คนให้กระจายตัวเข้าด้วยกัน ทำหลุมตรงกลางไว้ กลับมาดูที่น้ำผสมน้ำตาลทรายและยีสต์ของเรานะคะ เมื่อตั้งทิ้งไว้เนี่ยมันจะเหมือนมีฟองๆผุดขึ้นมาที่ผิวด้านบน อาจจะมีฟองมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีฟองเลยเนี่ยอาจจะแปลได้ว่ายีสต์ไม่ทำงานให้ลองเปลี่ยนยีสต์ใหม่ก่อนที่จะทำขั้นตอนถัดไปนะจ๊ะ เทส่วนผสมของน้ำยีสต์และน้ำตาลทรายลงไปในแป้ง มันจะมีตัวน้ำตาลทรายนอนก้นอยู่ที่ด้านล่างนะคะ กวาดกวาดลงไปให้หมดนะ เติมน้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะหรือ สิบสอง กรัมลงไป คนผสมให้เข้ากัน หลังจากที่ผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวแป้งมันจะดูแบบแฉะแฉะหนึบหนึบนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เมื่อได้แป้งที่มีลักษณะแบบนี้แล้ว คลุมแป้งแล้วพักทิ้งไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบ นาทีผ่านไป เทแป้งที่ได้ลงบนแผ่นรองซิลิโคน ใช้พายพลิกแป้งแบบนี้นะคะ จนกระทั่งแป้งรวมตัวเป็นก้อนแล้วก็ดูเนียนขึ้น ป้าพลิกไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งได้ ป้าคะ หนูไม่มีแผ่นรองนวดซิลิโคนแบบนี้ ถ้าไม่มีเนี่ยจริงๆ ทำในชามผสมก็ได้นะคะ แต่ป้าถนัดทำบนนี้มากกว่านะ เวลาทำบนแผ่นรองแบบนี้ตัวแป้งมันจะไม่ค่อยติดแผ่นด้วยค่ะ มันจะพลิกง่าย อ่ะ ถ้าไม่มีพายยางใช้เป็นที่ตัดแป้งพลิกไปพลิกมาแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ คือลองปรับและประยุกต์ดูค่ะ ดูที่ตัวแป้งค่ะ ถ้ามันเนียนๆขึ้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มันจะไม่ได้แบบเนียนกิ้งนะ นำน้ำมันพืชทาลงไปในชามที่เราจะใช้พักแป้ง นำมือที่เลอะๆน้ำมันเนี่ยค่ะ หยิบแป้งวางลงไปในชาม มือต้องเลอะน้ำมันนะ ไม่อย่างนั้นแป้งมันจะหนึบหนับเหนอะหนะติดมือมากเลย จับแป้งพลิกกลับด้านเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมาเคลือบอยู่ที่ผิวแป้งให้ทั่วๆ ถ้ามันเคลือบแป้งไม่ทั่วก็ใช้น้ำมันพืชมาทาเพิ่มก็ได้นะจ๊ะ คลุมแป้งแล้วพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงที่อุณหภูมิห้อง ตัวไส้ขนมวันนี้ป้าจะใช้เป็นไส้ขนมสำเร็จรูปนะคะ ใครจะกวนเองก็ได้ ใช้ยี่ห้อไหนรสไหนก็ได้นะคะ เลือกแบบที่มันอยู่ตัวหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ นำไส้มา ยี่สิบห้า กรัม ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเตรียมไว้ สิบสอง ก้อน พักในส่วนของไส้ไว้ก่อน กลับมาดูตัวแป้งที่เราพักไว้ แป้งจะมีการพองตัวขึ้นแบบนี้ โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปบนพื้นที่เราจะใช้ทำงาน ใช้พายเขี่ยเขี่ยแป้งที่เราพักไว้ลงไป โรยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพิ่มด้านบน รวบรวบคลึงคลึงแป้งให้เป็นท่อนยาวๆนะคะ ถ้าในระหว่างที่ทำเนี่ยแป้งมันแฉะติดมือมากเกินไป ก็สามารถโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพิ่มได้ทีละน้อย ตัดแบ่งแป้งออกเป็น สิบสอง ชิ้น อันนี้ป้าไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ ก็กะกะเอา จับแป้งแต่ละชิ้นแยกๆออกจากกันค่ะ แล้วโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพิ่มเล็กน้อยด้วย แป้งก้อนไหนยังไม่ใช้ให้หาอะไรคลุมไว้ตลอดเวลานะคะ การห่อไส้นำแป้งมาหนึ่งก้อน กดกดกดแผ่ออก ให้บริเวณปลายขอบแป้งเนี่ยบางกว่าตรงกลางนิดนึงนะคะ วางแป้งลงบนฝ่ามือค่ะ นำไส้ที่ปั้นไว้วางลงไปตรงกลาง ทำการห่อโดยเราจะจับจีบเหมือนกับการห่อซาลาเปาก็ได้นะคะ แต่แป้งตัวนี้มันจะนิ่มมากดังนั้นมันจะไม่ค่อยอยู่เป็นจีบให้เห็น จับคลึงให้เป็นก้อนกลมๆด้วยอุ้งมือ กดให้แบนลงเล็กน้อย พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนนำไปทอด ตอนพักไม่ต้องหาอะไรคลุมแป้งนะคะ ป้าอยากให้ผิวมันแห้งๆหน่อย จะได้หยิบขึ้นไปทอดง่ายๆ อ่ะ ทำจนครบทุกก้อน จากนั้นเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ นำน้ำมันใส่กระทะเล็กน้อยนะ แล้วตั้งไฟให้น้ำมันพอร้อน ไม่ต้องเอาให้ร้อนจัดมากนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไหม้ หยิบแป้งขึ้นมาเบาๆ วางแป้งลงไปในกระทะ ป้าว่าเอาด้านที่เรียบๆนะนาบกับกระทะก่อนจะทอดออกมาแล้วสวยกว่า ปิดฝากระทะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ให้ความร้อนประมาณ สองถึงสาม นาที หรือจนกระทั่งตัวแป้งเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ แอบเปิดฝาแล้วก็แง้มแป้งดูนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าได้สีประมาณนี้แล้วนะ ก็จัดการจับพลิกกลับด้าน ป้าไหนบอกทอดน้ำเห็นใส่น้ำมันลงไปแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวจะทอดน้ำให้ดู เมื่อพลิกกลับด้านแล้วกดกดแป้งแต่ละก้อนเล็กน้อย เติมน้ำลงไปให้พอท่วมที่ด้านล่างของแป้ง พอเติมน้ำไปแล้วเนี่ยให้ใช้เป็นไฟแรงเลยนะคะ แล้วปิดฝาค่ะ ทอดเป็นเวลา ห้า นาทีหรือจนกระทั่งน้ำแห้ง ไฟต้องแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไฟอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวตัวแป้งมันจะแฉะเกินไป พอน้ำแห้งแล้วเปิดฝาออกลองพลิกดูค่ะว่าแป้งสีสวยดีหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังสีอ่อนเกินไปเนี่ยเราสามารถเติมน้ำเพิ่มแล้วก็ให้ความร้อนต่อได้นะคะ อ่ะสำหรับป้าแป้งของป้าสีสวยดีแล้วจ้า จัดการตักขึ้นได้เลย กินตอนร้อนๆนี่นะ อร่อยสุดๆ ถ้าใครทำแล้วยังไม่อยากกินแนะนำว่าให้เอาแป้งห่อไส้เตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้ววางให้ห่างๆกันจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซนะคะ จนกระทั่งตัวแป้งเนี่ยเซ็ตตัวแข็ง เสร็จแล้วก็นำแป้งที่แข็งๆเนี่ยค่ะ เก็บรวมใส่ถุงเดียวกัน แช่ช่องฟรีซไว้ เมื่อไหร่จะกินนะคะ ก็เอาออกมาตั้งทิ้งไว้ให้คลายเย็น แล้วก็นำไปทอดตามปกติ มาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตร น้ำหนึ่งบาท ยีสต์สามบาท อันนี้กะกะเอานะคะ ไม่ได้คำนวณแบบเป๊ะๆนะ น้ำตาลทราย สามสิบ สตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สี่บาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ อันนี้ลืมคิดส่วนที่โรยตอนเอ่อตัดแป้งให้นะคะ ขออภัย เกลือ สิบ สตางค์ น้ำมันพืช หนึ่ง บาท ไส้ขนมเนี่ยตีไปว่า สามสิบ บาทแล้วกันนะ รวม สี่สิบ บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อสูตร หนึ่งสูตรถ้าทำได้ สิบสอง ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ สามบาท สามสิบห้า สตางค์ และเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที แล้วในคลิปนี้เนี่ยคิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ ถ้าใครจะทำขายสามารถตัดแป้งให้มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะคะ เมนูนี้นะ อร่อยทำง่ายจริงๆ อยากให้ลองทำกินดูค่ะ เผื่อว่าจะต่อยอดทำขายได้ ถ้าใครจะทำขายอาจจะตัดแป้งให้มีขนาดใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วก็ขายก้อนละ สิบ บาทก็ได้นะจ๊ะ แต่ในเรื่องของราคาขายไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกนะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจ แล้วก็ตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ป้าหนึ่งลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า